พอเขาเห็นว่าเราแบบ เฮ้ยแอนทำได้แอนเก่งว่ะ กลายเป็นว่า เขาให้เราทำบ่อยๆ อันนี้คือไม่ได้รู้สึกอะไรนะแบบบ่นๆเฉยๆบ่นไปบ่นแต่ก็ต้องทำแหละ อยากให้ทุกคนเข้าใจว่าเออแบบบางทีมันก็การทำงานมันก็ไม่ได้แบบมีอะไร ที่แบบ สวยงามและเรียบง่ายกว่ามันจะออกมาได้หน้าเวทีแต่ละวันเนี่ยก็คือแบบโอ้โห ยุ่งยากมาก อันนี้มาเปิดห้องใหม่นะคะเราก็ มีค่าใช้จ่าย พูดถึงเนาะความเป็นไปเป็นมาวันนี้ ก็คือทางด้านเจ้าภาพเขาก็ เปิดห้องให้กับทีมงานประมาณแบบเกือบสามสิบเกือบสี่สิบกิโลห่างจากงานอะนะซึ่งทีมงานมันไม่สามารถที่จะแบบ ไปได้ไกลขนาดนั้นเราก็เลยอ่ะโอเคไม่เป็นไรถ้างั้นก็เปิดใหม่ เพื่อที่จะเป็นการ อ่า ประหยัดเวลานะคะเพราะต้องอยู่ใกล้ๆนะคะเพราะว่าเขา sound check อะไรอย่างเงี้ยเขาก็จะกลับมาอาบน้ำแล้วก็เตรียมตัวรอไปงาน แล้ววันนี้ก็ขึ้นเร็วด้วย สองทุ่มครึ่ง มีเวลาสิบนาที ได้คิ้วได้ตาคือจบ เพิ่งมาถึงนะคะ คือในคิวงานอันแรกอะทีแรกแรกอะ มันเขียนว่าสามทุ่มครึ่ง แอนอรดีก็ตั้งท่าบอกกับเจ้าของไว้ว่าเออสามทุ่มครึ่งก็ต้องเผื่อเวลาเราก็ต้องจะ ปึ๊บ พอไปดูในคิวงานจริงๆก็คือสองทุ่มครึ่ง แล้ววันนี้คือตื่นประมาณห้าโมง กว่าออกมาจาก อุบลก็คือประมาณ หกโมง
ขอบคุณหลายๆเด้อค่ะพี่น้องที่เข้ามารับชมนะคะ อย่าลืมกดไลก์กดแชร์กด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้ช่องน้อยน้อยนำแหน่เด้อจ้า